เดี๋ยวเราจะเข้าไปบุกบ้านร้างนะทั้งหมด10หลังพื้นที่17ไร่นะ
บ้านหลังทั้งหมดมี10หลังแล้วเวลาคุณเข้าไปนะแต่ละหลังมันจะห่างกันและรกมาก
เดินทางค่อนข้างลำบากมากถึงมากที่สุดเลย สุดกว่าเดินป่าอีกนะ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปีนะครับผมวันนี้ฮะทุกคนเราจะไปล่าท้าผีบ้าน9หลังกันซึ่งรายการของผมชื่อว่าผ่านล่าผีซึ่งวันนี้ฮะเกิดจากความอยากของ SPD ที่แบบเฮ้ยแบงค์ถ่ายคลิปซึ่งแม่งเป็นอะไรที่ดีมากดีกว่าไปตัวเปล่า
ผมบอกแล้วช่วงนี้อากาศดีหนาวกำลังเพิ่งหนาวเลยกรุงเทพเพิ่งหนาว
ใช่ ใช่
และความคิดก็ผุดขึ้นมาว่าเฮ้ยตรงเนี้ยหลังบ้านเราอ่ะมันมีบ้านร้าง9หลัง
ซึ่งเคยมีประวัติ
แต่เรายังไม่ได้เข้าไปพิสูจน์เพราะว่ามันน่ากลัวจริงที่เนี่ย
ใช่ ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะไปด้วยสกูตเตอร์ฮะเดี๋ยวเราเจอกันครับ โอเคฮะทุกคนฮะตอนนี้เรามาถึงบริเวณบ้านร้างฮะบอกเลยว่าไม่ใช่หลังเดียวนะมันมีหลายหลังมากๆนี่ไม่เชื่อดูไฟเดี๋ยวเราเข้าไป survey กัน
นู้นเห็นนะเห็นนะ
ป๋า
เชี่ยมึงจะไปหลังนู้นเลยนะ
เออ
โอ้ my god
พ่อมึง
เอ้าทำไม
หลังเนี้ย
มันไปได้มันต่อไปไม่ได้
โอเค งั้นหลังเนี้ยเราจะบอกก่อนว่า
เราเคยมาถ่ายแล้ว
เราเคยมาถ่ายแล้วช่องไป
งั้นเราไม่เข้า
เราไม่เข้าเราไปเลย
เราไปเลยแล้วผมอยู่มาตั้งแต่เด็กผมเพิ่งรู้ว่ามีหมู่บ้านร้าง9หลังเนี่ย17ไร่
เฮ้ย
เอากลับสตูดิ
เฮ้ยพญานาคหัวหัก
ไอติม
เฮ้ย
มันจะหลุดอีกแล้ว
มีอะไรไหม
จังวะกูกลัวแบบฟึ้มเสือไพ่มาตรงฟากอย่างเงี้ย
ถ้ากูโดนฉกมึงจำนะว่างูอะไร อันนี้คืออะไรถ่ายเปิดคลิปเหรอ
เปล่าครับพลาดเก้า
เฮ้ยแบงค์หลุมว่ะมันคือหลุมอ่ะ
ใช่ไง
เข้าทางนี้เหรอไม่เป็นทางเข้าเดือดแล้ว
คนจีนต้องรื้อแบงค์นักทำลายครับ
เฮ้ย
ผมว่าบ้านนี้แปลกๆนะเหมือนแบบเขาฉาบปูนไว้ข้างในกัน
อุ้ยแมวไหนวะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
ให้พี่แบงค์เอาตามครับ
เดี๋ยวให้ผมเข้าไปก่อน
ตามพี่แบงค์
เออว่ะเขาปิดไม่ให้เข้าเลยว่ะบ้านเนี้ย
มึงลองส่องเข้าไปดูดิ มึงเข้าไปส่องใกล้ๆดิ
จ้าเอ๋
มึงเข้ามาทำไม
ตกใจหมดที่ฮะ
ไปแล้ว
แต่ไม่มีชั้นสองเว้ยมันมีแค่ที่เราเห็นเลยเว้ย
บ้ามันมีชั้นสอง
มี
คือผมต้องบอกเลยนะว่าโดยปกติบ้านพวกเนี้ยมันควรจะไม่บังอย่างนี้เว้ย
เออ
ถ้าบังอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไร
ข้างใน
ถ้าในเอาแบบไม่เวผี
มันเป็นบ้านร้างก็ต้องมาบังทำไมวะ
ใช่ ถ้าเป็นเวขายก็อาจจะมีคนซื้อแต่ถ้าเวผีนี่อาจจะเกิดคดีรังเลย
สะกดวิญญาณ
มันไปได้เรื่อยๆเลย
ส่องไปหน่อยพี่ส่องไป
ไปแบง
โอ้โห มีรูปด้วย
ค์ทำการสวดปลุกผีนะครับ
กูบอกเลยว่าหลังเนี้ยของจริงมีภาพของคนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพชรราชวราชหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้
หยิบมาดูดิ เฮ้ยผู้ชายทำไมเขากลับหัววะ
มองไม่เห็นพี่
ผีหัวทิ่มฮะ
ไม่ใช่มึงปรับลาด
อ๋อ
นี่แค่หลังแรกนะและหลังที่9เนี่ยกูว่าปอดเต็งตึงแล้ว
เฮ้ยโชว์แผลที่คุณได้แผลมานี่
ได้มาแล้วนี่
มันมี10หลังพูดผิดเราไปหลังที่10แล้วไปออกทางนู้นเลยมันมีทางออก
ชัวร์
กูเคยเห็น
มึงเห็นจากไหน มึงเห็นจากไหน
กูขับรถผ่านมันมีกำแพงฝั่งนู้นก็มีรู
ตอนแรกนึกว่าหนาว
ถามว่าที่เนี่ยผมให้ว่าหลอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่ามันเดินยาก
มันเดินยากแล้วการที่เราจะเข้ามาแต่หลังมันไม่ใช่มึงเจออะไรมึงจะวิ่งออกไปได้เลยไม่ได้มันไม่ได้เดินได้
ใช่เพราะฉะนั้น เราจงสัญญากันว่าห้ามวิ่ง
ใช่
เชโต้นี่มันบ้านคนรวยเมื่อก่อนเลยนะมึงเหวอแล้ว ประตูเปิดเวอร์นะนี่ฮะเป็นเก้าอี้ที่เชิญชวนให้พวกเราเข้ามาในบ้านหลังนี้นะ
เฮ้ย
ผมเผาเป็นเป๊ก
ฟอสไปเอาศาลพระภูมิมาทำไม
มาเขาได้
มึงต้องแพนตามมึงต้องแพนตามนี่เหรอ
อ๋อกงเต็กกงเต็กมือถือเอามัดไปมั้ย
นี่บ้านสมัยก่อนเขาว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
สาม ตอนนี้พี่เป็นหนึ่ง
อันนี้มึงเอามาทำไมเนี่ย
กงเต็ก
กงติ๊กคือมึงจะเอาไปเผา
ใช่ เผา
ไม่ใช่อันนี้บ้านตัวอย่างนะทุกคนไปขึ้นมา
แต่เขาเอามากั้นทำไม ไม่แต่แปลกนะกลัวคนขึ้นนะประตูหน้าบ้านก็เปิดประตูหลังบ้านก็เปิด
มา
ตอนนี้นะครับทุกคน
ใช่แบบ
ผมคิดว่าไม่น่ามีผีนะ
เฮ้ย
แต่อาจจะมี homeless อยู่ข้างใน
อุ้ยที่บ้านนี่กูบอกเลยบ้านคนรวยเก่า
มันเป็นโพรง
พื้นเป็นพรม นี่ฮะขึ้นมาชั้นสองคือบอกเลยว่าแถวเนี้ยบ้านคนรวยแน่นอน
ผมว่าน่าจะเฮี้ยน
ทำไม
มีไบเบิล
ไหน ไอ้ฟอสมาสิเอาเล่นมุกไอ้เจ้าคนสอน
เอ้ยมันสอนเล่นไพ่เหรอวะ
ไหน
เนี่ยมีดอกจิก
เอ้ยเออว่ะ
น้องๆอย่าทำตามนะ
มันคือห้องสมุดฮะ
คนที่ข้ามหนังสือนะหาไม่เจริญเขาจะเรียนโง่
ไอ้มาร์ทปีนขึ้นมาดูฟ้าดิ
เรื่อง
อะไร เฮ้ยทำไมห้องมันลึกลับจริงวะ
เฮ้ยผมว่ามันเป็นบ้านตัวอย่างไว้เพราะเป็นหนังสือ
เฮ้ยมึงมันมีทะลุไปอีกห้องได้ว่ะ
อะไร
ปิดก่อนปิดเลยปิดไฟปิดไฟ โอเคฮะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะเหมือน
ผียามฮะ
เมื่อกี้บ้านหลังแรกมีไฟอะไรส่องมาฝั่งเราแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวเราจะลองลงไปเพราะว่าเอาจริงๆบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มีอะไรปกติทั่วไป
มีป้าย
เหตุผลที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าเขากันไอ้นี่หรือเปล่ากันคนเข้ามาอยู่แล้วก็มีเหตุอะไรหรือเปล่า
ผมว่าที่เขากั้นไว้ก็คือเขาเป็นบ้านตัวอย่าง กลัวนายคนอื่นมาเห็นแล้วก๊อปปี้
อ๋อ
ก็เลยต้องกั้นไว้
ฉลาด ตอนนี้เหตุการณ์ที่ยากคือเราลืมทางเข้า เราเข้าทางไหน
ทางเข้าเราอยู่นี่
น่าจะเข้าทางนี้
ข้างหลังข้างหลัง
ผมว่าไปทางนี้ต่อเลย
มันจะไปไงหลังนั้น เข้ามาทีเอาให้สุดพอเข้ามามันก็เริ่มอ่ะทุกคนนี่ผมให้ดู เราอาจจะไม่ต้องเข้า
เฮ้ยไปบ้าน
ข้างในก็บ้านตัวอย่างเหมือนเดิม
เฮ้ยแบงค์เก้าอี้ขาว
มาเดี๋ยวกูไปเอง
ช่องมืออ่ะ
โอ้โหไปมันไปไม่ได้มันอันตราย
ด้านล่างมันเป็นเหมือนสระเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ลึกกว่าไป
โอ้ยไปไม่ไหวว่ะเดี๋ยวลองเดินนะถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้
งั้น
เดินเข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปเลย
โอ้ยไปมึงดูชุดกูรองเท้าก็โคตรกังเลยอะไรก็ไม่รู้กัด
เฮ้ยรองเท้าเดินป่านี่หว่าเดินได้
เดินป่าไม่ได้ลุยป่าเหม็นก็เหม็นเนี่ยโอ้โหมามุ้ยเนี่ยหญ้าขนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะดูดิขอดูก่อน
เป็นช่องแบงค์ทอล์กปะล่ะได้นั่งบน
นั่งบ่นกันตรงนี้ป่ะ
ไม่ว่ามันผจญผีละ
ไอ้ว่าป่านี้รปภฝั่งนู้นจิตตกมั้งไอ้แจ้งตำรวจแล้วเมื่อกี้เขาบอกจะเข้าหลังนี้ครับพี่เขาหายไปแล้ว
พีทกับเพอพีท
โอ้ย พีทขอร้อง
อุ้ย ไปให้สุดพี่ไปให้สุด
โอ้โห
โอ้ยไอพีท
ของแท้สัตว์สักพัก
กูนึกว่าดู The Last กูนึกว่าดู The Last of Us เหมือน The Last of Us
เย็ดเค
เย้
ไอพีท
เด็ก
กล้องมาพี่กล้องมา
เย็ดงั้นมึงไปทัวร์ให้กูหน่อยแล้วกันบ้านหลังเนี้ยฮะ
ไปไม่ได้
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับเลยวะกลับเลยวะ
ข้างในเป็นไงอะ
อะไรหยด
ไอพีทเนี่ย ที่หยด <laughs> อะไรหยดที่หยด
อะไรหยดวะ
เดี่ยวหยดละเดี่ยวหยดละ
เฮ้ยหยด
อะไร
อะไรพีท
ไปส่งกล้องให้เรา
เห็นแขนกูฉีกอยู่
เหยียบได้พี่เหยียบได้ตรงนี้พี่ถอยเข้าไปเลยแบงค์จะได้ปีนได้เต็มเลย
น้องมึงถอยไปกว่านั้นได้ปะ อะไรเต็มเลย
ของ
แถวบ้านเรือของ
พี่ของ
เกาะอันกลางแบงค์เสาคันกลาง
กูจะเคลียร์ให้พวกมึงด้วย โอ้โหเหี้ยแล้วนะ เอาไอ้ไปไหนมานี่ดิ เอาดูดิแม่งทิ้งกู
ระวังระวังพี่
ฟอนล่วงเหรอ
โลกแบนไอ้เหี้ยตกโลก ตกขอบโลก
เป็นการเข้าบ้านหลังอุ้ย
เหี้ยเกือบ
อุ้ยหินพื้นพังพื้นพังดึงได้นะ
คือไม่ใช่สร้างภาพนะแต่มันเข้ายากจริง
กูดึงไงนะ
ดึงเลยดึงเลยโหนมาเลยโอ้ยเหี้ยร้านออฟอาร์ตของแท้
บ้านนี้มันโคตร
ระวังระวังหัว มาใคร
ช่วยดิกูหน่อย เอา
ไอ้หมาจำตอน
เย้
เรือต้นไม้ขึ้นมาทำไม
หมาตอนเด็กที่เราไปผจญภัยกันอ่ะโอ้
เหี้ยนึกว่าไททัน
เฮ้ย
แต่แล้วเราก็เข้ามาได้นะสำเร็จ
รู้สึกว่าหลังนี้ไม่น่ามีใครตามมาได้
ใช่นี่
เด็กจะแตะความ
นี่
อ๋อที่กันหัก
ว่ามีคนอยู่ข้างในวะมึงมีรอยเท้าเด็กเหรอวะ
รอยเท้าฟอสเหยียบเมื่อกี้
เนี่ย
รอยเท้างูรอยเท้างู
งูมีตีนที่ไหน
แล้วเอาไปสั่งมาเปลี่ยนทำ
ยังไม่เจอความหล่อนะตอนนี้เจอแต่ความอันตราย
นี่แค่น้ำหนักผมก็จะนี้แล้วนะ
มึงอยากไปก่อนป่ะ
จะเกิด
อยากไปก่อนป่ะ
ดูความปลอดภัยที่ถามกูความปลอดภัยอยู่ไหน
ลองมา
หันหน้ามาทางกูครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ มึงอย่าลงแรงอย่าลงแรงกับไม้ขอร้อง อย่าระวังมือระวังมือเดี๋ยวมือขาดเดี๋ยวมือขาดเดี๋ยวมือขาด ไปได้ป่ะฟอสมึง survey ดิ survey ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอสจับกูนะตัดขาล็อกคิดหายแล้ว
ล็อกขาไว้ล็อกขา
ฟอสหลบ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 เลยกูจะโดด
เอา
กระโดดมาตรงนี้ได้กระโดดมาตรงนี้ได้เลย
จับไม้กูหน่อยไม้ไม่เลื่อน
เก่งไหม
เฮ้ยส่องไว้
กูมาพับ
รอดครับ
แต่โดยธรรมชาตินะบรรยากาศอย่างนี้นะจะเป็นงูพวกแสงอาทิตย์อยู่
นั่นว่านี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเราในการไปหลังหน้าอันนี้น่าจะหลังที่5หรือ6แล้วครับ
แตกเหี้ย
ใช่เหรอ โอ้หลังนี้
ถ้าไม่ไอ้ก็เสียแป้งนอนเยอะ อันนี้เขาไม่ได้รื้อใช่ไหมถล่มใช่ไหม
เดินทางค่อนข้างลำบากมากถึงมากที่สุดนะ
หนามอันดับแรกคือหนาม
หนามแล้วเหรอด่านหนามแล้วเหรอ
ตอนเนี้ยเหมือนมึงไม่ได้มาหาบ้านร้างแล้วมึงหาทางออกจากที่นี่
กูจะหาทางออกที่ไม่ใช่ทางเดิม
เกมอะไรสักอย่าง
เกิดเหตุการณ์ไม่ดีสำหรับพวกเราแล้วเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาหลังที่6แล้วจากบ้านร้างเมื่อกี้ผมนับในแมปใหม่มันมี10ไม่ใช่9หลัง
นี่เราหลังที่เท่าไหร่
หลังที่6
6แล้วเหรอ
ก็คือมันจะเลือกกลับเดินกลับไปอะก็ต้องผ่าน6หลังแต่ถ้าไปทางโน้นอ่ะเหลือแค่4หลัง
ปลุกความเหิ
เราเลยต้องไปทาง
ไอ้นี่ติดมัน
แต่ว่าทางอ่ะมันยากเอามึงกลับจะทางเดินดูต้องปีนหน้าต่าง
มันจะไปเอาอ่ะเด็กไปฮะเดี๋ยวเรามาดูความชิบหาย ของทางต่อไปครับไปสุดกว่าเดินป่าอีกนะ
เหมือนมีคนเพิ่งมา ใช่ไหม
ไหน
หลักฐานหลักฐาน
มีขวดน้ำนะค่อนข้างใหม่เขาอาจจะเดินลุยมาเดี๋ยวเรามาดูมันอาจจะมีร่องรอยของสิ่งของ
อ๋อ
มีคนไหมฮัลโหล
นี่เก้าอี้แกขึ้นมาเป็นห้องนอนผังบ้านโคตรแปลก
อะไร
ทำไมวะ
แบงค์ดูดิ
เอาใหม่ใหม่
เออว่ะ
มันแสดงถึงความรักบ้านนี้ผมว่าน่าจะมีความรักนะเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจ
เอาใหม่เอาใหม่
เขาอาจจะรอมึงกลับมาได้หลังนะทำไมมันน่ากลัวแท้วะ
เฮ้ยไอ้แบงค์สมบัติ
อะไร
โรเจอร์
มีการจัดคริสต์มาส
เฮ้ยเนี่ยไอ้แบงค์รวยแล้ว
เฮ้ยวันนี้ทีวีตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ยกำแพงต้องปีนออก
ปล่อยให้ฉุบโดดอ่ะ
พ่อมึง
ไม่จะออกได้ละมึงจะเดินกลับมึงจะเดินไป
เดินไปทางนี้แล้วครับแม่กลับแล้ว
กลับทางเดิมเหรอ
ไม่ ออก
กลับทางเดิมไม่เอานะ
เก้าอี้แล้วเถอะ
ทิ้งไว้ผมอยู่นี่เถอะเก้าอี้อีกแล้ว
ทำไมวะ
ผีเก้าอี้
นับนี่กี่ตัว
ผีเก้าอี้
แบงค์เก้าอี้บน
เฮ้ย เออว่ะ เฮ้ยอันนี้แปลกจริงไปที่ไหนก็จะมีเก้าอี้วางอย่างเงี้ยวางในที่ที่ไม่ควรวางบนโต๊ะบ้างเก้าอี้อ่างเอิงมึงอยู่ข้างบนไหมเนี่ยจะได้ส่องไฟให้เดี๋ยวตก
อันนี้วางอยู่
ไปไหนกันหมดแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้เคว้งแล้วนะตอนนี้เคว้งแล้วนะ
เหลือ3 คนครับ
เออถ้า3คนแม่งอีก feel นึงเลย
รู้สึกหลอนขึ้นเลยเฮ้ยเหี้ยพ่อมึงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจหมด
ลงมาได้ดิไอ้เหี้ยพีทแม่งกลัวจริงนะแต่เสียงไอ้ฟอสไอ้ตองไอ้มาร์ทแค่3คนตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงู
ไหนไหนไหน
เลื้อยไปแล้วเลื้อยไปแล้ว
เฮ้ย
แม่งเหมือนแบบ
ให้พีทอินเสิร์ตดิ
คือจริง ทุกหลังแม่งคือทุก
ทุกหลังคือทุกสไตล์ไม่หรอ
ใช่คือแม่งมาครบเลยเนี่ยดูดิ
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไงบ้านอยู่ข้างในพี่
ไปฮะกลับต่อฮะหลงแล้ว โอ้โหเก่าจริง
เอ้ยผมว่าหลังนี้น่าจะเป็นหลังในอนาคตครับ
อะไรวะ
ดูดิมีรองเท้าแตะแบบใหม่
ไม่ใช่
รองเท้าแตะแบบเหล็กอะ
มันเก่าจริงเว้ยผมจำมันนี้ได้ นี่วินเทจนะเนี่ยขายได้ใบหลายบาทแล้วเนี่ย ไปเราออกเถอะกูขึ้นไปดูมาแล้วไม่มีอะไรเลย
ขึ้นละขึ้นตรงไหนวะ
เออมันโล่งมันเน่า จะเอ็นแล้วครับทุกคนจะเอ็น
ฉากวัดใจนะข้างหน้าคือหลังสุดท้ายหลังที่10ของที่ดิน17ไร่แห่งนี้ประเด็นคือถ้าไปปุ๊บไม่มีทางออกนะมึงต้องกลับทางเดิมยาวเลย
อ่าฮะ ฮะ ใช่
ครึ่งมันโคตรไกลแต่ว่าถ้าไปตรงนี้หลังสุดท้ายแล้วมีทางออกเรารอด
ไกล ซึ่งมึงมันค่อนข้างมั่นใจว่ามีทางออก
กูเคยขับรถผ่านแล้วเห็นว่ามันเป็นโพรงนะแค่โพรงนะ
โพรงเหรอ
เออ
โอ้โหนี่แค่เดินกูมานี่กูไม่เรียกโพรงเรียกถ้ำถ้ำต้นไม้
ไม่แต่ว่ากูคิดว่าฝั่งเนี้ยมันมีของนะมีอะไรแสดงว่าต้องมีคนก็เข้าจากฝั่งนู้นได้
ก็ถูก
ใครจะมาจากฝั่งนู้น
ฉากวัดใจไป
แต่
นี่ ล่าท้าผีแต่บอกเลยเหมือนว่ามาตะลุยด่านบ้านร้างอ่ะ
อ๋อนั่นไงทางออก
เฮ้ยระวังระวังเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้วเฮ้ยออกได้แล้วเฮ้ยออกได้แล้วออกได้แล้วโอ้เย่เย่เย่ ขอบคุณครับพี่ yes
ออกได้แล้ว
เจ้าของเดิมเขามาตามแล้ววะ
ไม่มีพี่มันจะมาแล้ว
ใช่เหรอ
เอ้าโอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเว้ย
รถใครวะ
กูใจเวนมึงไปวางรถใครก็ไม่รู้
ฮะ
รถใครก็ไม่รู้ขอบคุณเสมาก
อ่ะ
ขอบคุณแม่งทุกคนเลย
ผมว่ามันยังมันไม่สุด
มึงจะใส่หมวกโกโปร
ไม่ใช่ speedrun 5 นาที
ทะลุไปหลังที่หนึ่ง
เออให้ใครไม่ไปก็ให้ไปรอก็เอา GoPro ไงแล้วมึงพุ่งเลย speedrun ไงเรารู้ทางเข้าแล้วฮะ
ลืมไม่เอาหลง เชื่อกูวันนี้ไม่พร้อมชุดก็ไม่ดี
ไอ้แบงค์กูอุตส่าห์เปิดทางมาแล้ว
เดี๋ยวผม
ไม่เดี๋ยวกูเอา GoPro แล้วกูมืดไปอย่างนี้เลยพุ่งเลยอย่างเดียวอะแล้วดูว่าเราจะจับเวลาออกกี่นาทีแต่กูว่า ไม่ถึง5 นาทีผมจะทำภารกิจที่ไม่เคยมีใครทำเราผ่ามา10 หลังเอามาทางนี้
ประมาณ
แต่ว่า
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงนะ
2-3
เดี๋ยวด่วนเราใช้เวลา2 ชั่วโมงแต่ขากลับอย่างเดียวไม่ถ่ายเดินทะลุอย่างเดียวคุณว่าใช้เวลากี่นาที
กูว่า10
ผมว่าไวกันพร้อม
เฮ้ยหลง ใช่ดิเอาไม่ใช่เหรอ โอ้โหเหี้ยแค่เปิดก็หลงแล้วกู ไปเร็วไป
เดี๋ยวเร็วเร็ว speedrun
มึงจำทางได้ไหมเหี้ยกลัวข้าง
นี่ไงบอกกูจำทางออกได้หมดเลย เดี๋ยวไอ้ฟอสมันต้องงง แบงค์เร็ว
ไอพี่ตามมาเร็ว
แม้มันจะไปยากอีกทีหลังที่4เลย
จัดเลยพี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งยาวเลย
ไปแล้วหลุดแมปว่ะ
มันต้องสไลด์บ้านไม่ใช่
ไม่ต้องสไลด์บ้านนี้ก็หมดเวลาไปเยอะอ๋อบ้านหลังนี้หลังที่3แล้ว
วิ่งเหลาวิ่งเหลา ระวังตกหลุมนะพี่
โอ้ยหลังที่2แล้ว
ทำไมเมื่อกี้หายาก
ไอ้ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ย
ตกหลุมอยู่
ใช่หลังหนึ่งแล้วเนี่ยออกแล้ว
เย้
ใช่ไอ้แบงค์
ชนะแล้วเว้ย
แบงค์4 นาทีเอง speedrun
โอเคฮะหลังจาก speedrun โอ้โหมึงสุดยอดมาก
สนุกมากครับ
มึงพากูไปทำในสิ่งที่โคตรแบบ ให้ตายกูก็ไม่ทำแต่กูก็ต้องทำเพราะว่าไอ้แบงค์ช่องมึงนะมึงไม่มาไม่ได้สรุปเวลาครับใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
4 นาทีกว่า
4 นาทีกว่าแล้ว2 ชั่วโมง
ฟอสประเมินไว้ว่าครึ่งชั่วโมง
ก็ผมเดินมาครึ่งชั่วโมงเลยนะ
นี่กูทะลุมิติมา
แล้วมึงตัดต่อไปเลย
ไม่ตัดต่อกูสาบานคือเมื่อกี้นี้วิ่ง
4 นาที4 นาที
คือเมื่อกี้วิ่งแบบวิ่งสับออกมาจริงๆก็ต่อจอหาตองฮะฟอสซิล พี่สไป SPD ฮะแล้วก็น้องพีทอ่ะขึ้นรูปโอเควันนี้ก็สนุกมากถามว่าความเฮี้ยนความน่ากลัวไหมไม่มีมีแต่ความหลอนแล้วก็ความตื่นเต้นการผจญภัยเหนื่อยโอเคฮะทุกคนก็ไปขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันฮะ EP หน้าเจอกัน